ก้องซด
พชร์มู
สวัสดีค่ะก้องซดค่ะ
สวัสดีครับ ครับพชร์มูนะครับวันนี้วันศุกร์แล้ว
สุดสัปดาห์
ใช่แล้วพูดอีกแล้ว
พรุ่งนี้ 2วันหยุด
ใช่ศุกร์เสาร์อาทิตย์เขารู้เราไม่ต้องบอกเขาก็รู้แฟนรายการ
บอกเขาหน่อยนึงเผื่อเขาลืม
ใช่อันนี้อะไรเนี่ยบนโต๊ะเนี่ย
นี่ไงร้านนี้ค่ะเดี๋ยวตอนช่วง3เจอกันนะคะร้านม่อนอ้วนนะคะเป็นปลาแซลมอนนำเข้าจากนอร์เวย์บอกโอ้โหน่าทานมาก
อันนี้น่าทานมากเนี่ยอะไรไข่กุ้งเหรอ
อ๋อไม่แซลมอนไข่กุ้ง
แซลมอนไข่กุ้งโอ้ตายแล้วท่านผู้ชมอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนนะเพราะถ้าท่านผู้ชมเปลี่ยนท่านผู้ชมจะ ไม่เห็นของอร่อยอร่อยน่ากินดีๆแบบนี้
ยกมาเต็มลานศึก
แล้วจะบอกให้เลยว่าแซลมอนแท้นะเขายกไอ้นี่มาเลยนะ
อ่ะร้านมาเลย
ยกมาจาก ตามห้างเลยนะ
จากนอร์เวย์นะคะอ่ะ
อร่อยแน่นอน
มาเข้าอันนี้ก่อนเลยค่ะพี่พศค่ะ
แสดงความยินดีกับปอยดีกว่า
ปอยอุ้ยเขานี่ไงเขาเลี้ยงสละโสดเมื่อเช้านี้แล้ว
ใช่เขาสวยไง
เขาได้สามีน่ารักหล่อด้วยทำไมเขาได้พี่พศทำไมหนูไม่ได้อ่ะ
พี่ก้องไม่มีที่บ้านมีกระจกไหม
ฮะ อะไรนะอะไรนะ
ที่บ้านมีกระจกไว้
อะไรนะ มีแต่บานเล็กๆบานเดียวทั้งบ้าน
เหรอ ลอง เอารูปปอยมาตั้งแล้วส่องเทียบดูไหม ได้ผลเลยว่าทำไมเขาถึงได้และทำไมพี่ก้องถึงไม่ได
เมื่
้
อเช้าเขาเชิญเฉพาะเพื่อนสนิทคนที่เขาไปร่วมงานสละโสดมีกะละแมไปด้วย
นั่นแสดงว่าพี่ก้องไม่สนิท
แหมน้องเขาเป็นน้องที่รักเนาะเขาก็เป็นเพื่อนสนิทเขาก็คนละกลุ่มกับเราอะเนาะ
ใช่คนละกลุ่มแล้วแม่ปอยคงแบบว่าอยู่ภูเก็ตได้ไง
มีความสุขอะเนาะ
เขาเชิญเราคงไม่ไปหรอกเพราะเราต้องมีหน้าที่รับผิดชอบงาน
ให้เขาเชิญก่อน
เขาไม่เชิญเลยนะ
เขาไม่เชิญ
<laughs> แต่น้องปอยน่ารัก
น่ารักนิสัยดีค่ะ
จะแต่งงานแล้วนี่
ดีใจกับเขาจังเลยอ่ะพี่พศ
ใช่
ความฝันของเรานะถ้าเกิดเราได้แต่งงานกับคนดีก็คงมีความสุขอย่างเงี้ย
ดีใจนี่มันเป็นเส้นบางๆระหว่างดีใจกับอิจฉานะ
ใช่มันบางมาก
ดูจากหน้าพี่ก้องแล้วอะ
มันบางมาก มันบางมากเส้นนั้นนะคะ อ่ะมาข่าวนี้ดีกว่าพี่พศ
<laughs> อ่ะ น่า
เกิดอะไรขึ้นที่วัดแม่นาควัดมหาบุตรคะที่ศาลแม่นาค
ขโมยมันซุกสุมเหลือเกินขนาดทองแม่นาคมันยังขโมย
นี่ไงยังไงพศเล่าซีพี่พศ
ก็คือมีคนคนหนึ่งแต่งคล้ายๆแบบทอมหรือเปล่า
ทอม
ใช่ไปทำเป็นไปสวมสร้อยแม่นาคสวมไปสวมมาสวมมาสวมไปหยิบปุ๊บทำท่าแบบปุ๊บสัตว์ยัดกระเป๋าปุ๊บเดี๋ยวดูนะ
ผู้หญิงหล่อ โอ้
เนี่ยพอ กล้ามากเพราะว่าคนเขาก็จับกล้องเขาก็แบบว่าจับเนี่ยเห็นไหมมองซ้ายมองขวามองหน้ามองหลังซวบไปเลยหนึ่งเส้น
เขาบอกว่าเหมือนกับ5 บาทพี่พศเหมือนทอง5 บาท
ใช่แต่หารู้ไหมว่าทองที่เขาซวบไปเป็นทองปลอมเพราะของจริงเนี่ยเวลาเขามาถวายแม่นาคย่านาคเนี่ยเขาก็จะเอาเก็บของจริงไว้เข้าเซฟไว้แล้วก็เอาของปลอมมาใส่แทนอันนี้ก็คงไม่รู้เรื่องราวนึกว่าทองจริง
ปลอม โอ้ แล้วตำรวจจับไหมพี่พศ
เขา ทางวัดเขายกเขาเรียกอะไรอ่ะไม่ไปแจ้งความแล้วไม่เอาเรื่อง
ถอนแจ้งความ
ถอนแจ้งความเพราะว่า
เพราะอะไร
ขโมยทองปลอมเนี่ยวุ้ซุปไปเมื่อกี้เร็วมาก
เขาบอกว่าเป็นคนสติไม่ดีเขาบอกตอนแรกเนี่ยนะคนมาช่วยกันค้นนะพี่พศไม่ใครกล้าค้นเพราะว่าเป็นผู้หญิงใช่ไหมแล้วพอเอาคนมาค้นเป็นผู้หญิงหล่อมาค้นมีคนหนึ่งปุ๊บเขาบอกเจอช่วงกางเกงใน
เหรอกางเกงในก็ขโมยเหรอของตัวเองเปล่าไม่ได้ซัก
ของกางเกงในตัวเองไงแต่เอาทองเอาซุกไว้กางเกงในแต่นางไม่รู้จริงๆเป็นทองปลอม
อ๋อ ซุกไว้ในกางเกงในนี่เปล่า ไม่ใช่เอากางเกงในมาใส่กระเป๋าแล้วทองไปซุกนะ
เอา
ไม่รู้เหรอไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
ใส่กางเกงในตัวเองงี้
ดีนะดีนะที่เขาบอกว่าขโมยไปแล้วก็มันเป็นทองปลอมและที่สำคัญคือเดี๋ยวนี้คนเป็นอะไรมีนิดอะไรหน่อยก็โทษแต่โรคซึมเศร้านะเคยเห็นคนโดนจับทุกคนเป็นโรคซึมเศร้าหมดเลยอะทำไมอย่างนั้นล่ะ
ไม่รู้งง
เมื่อก่อนฉันเด็กๆไม่เห็นมีโรคซึมเศร้าเลยพี่ก้อง
เป็นง่ายง่ายเนาะ มีอะไรก็เปิดมาเป็นโรคไม่สบาย
โรคซึมเศร้าโรคซึมเศร้าเพราะฉะนั้น
ป่วย
กฎหมายต้องไม่เอาโรคซึมเศร้าเข้าไปรวมกับการทำผิดนะ
ทำไมโรคซึมเศร้านี่มันสามารถผ่อนปรนกฎหมายได้หรือพี่พศ
ไม่ได้ไม่ได้แต่มันมีกฎหมายถ้าใครเป็นบ้าใครเป็นแบบโรคจิตอะไรอย่างเงี้ยจิตเวชอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่สามารถเอาผิดได้ไงแบบคนเป็นโรคจิตเวชไปแทงคนตายอย่างเงี้ยก็เอาผิดไม่ได้แต่อย่าไปบรรจุโรคซึมเศร้านะเพราะกูเห็นเป็นเยอะมาก
ไม่แต่จริงๆอ่ะ
ผู้ต้องหา
คนที่เป็นโรคจิตไปแทงคนอื่นตายเนี่ยมันก็ต้องเช็คว่าเป็นจริงๆก็ป่ะนะ
เขาก็เช็คพี่ก้อง
บางทีเป็นไม่จริงก็แบบไปแก้มาโรคก็ได้นะพี่พศจริงอ่ะ
แต่ชนี้เดี๋ยวเห็นไหมตอนนี้โดนจับเรื่องโน้นโดนจับเรื่องนี้ทุกคนเป็นโรคซึมเศร้าหมดเลย
ใครอ่ะ
เอา
ใครบ้าง
ก็เมื่อวานเพิ่งจะมีข่าวไปไงที่กลับมาจากเมืองนอกอ่ะแล้วก็โดนจับแล้วก็บอกตัวเองเป็นโรคซึมเศร้า
ใคร
ไม่ต้องให้เอ่ยชื่อหรอกแค่นี้ฉันก็จะแบบว่าโดนอยู่แล้วแต่ฉันน่ะไม่เป็นแน่นอนซึมเศร้า
เป็นไหม
ไม่เป็น
แซลมอน
แซลมอนอะไรนะ
จากนอร์เวย์
แซลมอนอะไรนะ
ชื่อม่อนอ้วน
ม่อนอ้วน
ร้านม่อนอ้วนเป็นแซลมอนจากนอร์เวย์
อ่ะ ฉันบอกไม่อ้วนทำไมม่อนมาบอกอ้วนน่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ากินปลาแซลมอนนี่อ้วนไหมเดี๋ยวเบรกสามเราไปดูกันนะกับม่อนอ้วนนำเข้าจากนอร์เวย์แน่นอน
แล้วเบรกสองไปไหนคะ
เบรกสองไปนี่ไงไปตรุษจีนไปทีเดียวทำมาเป็น10เทปอ่ะ
ไม่ถึง3เทปนี่ก็เมาไป
นะไปเดี๋ยวกลับมาเจอกันเบรกสามนะครับกับม่อนอ้วน
ค่ะ ค่ะ ก้องซด
พชร์มู
ผู้ชมค่ะ
สวัสดีคร
ตอนันี้นะคะเราอยู่ในเมืองปากน้ำโพนครสวรรค์ค่ะ
บ ครับผมนะฮะ
ยิ่งใหญ่มากจากการตามมากเลยค่ะ
ถูกต้องครับ ซึ่งเมื่อคืนนะครับ คืองานพิธีแห่อลังการมากนั่นเองครับ แต่ประเพณีครับแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพครับประจำปีนี้ครับที่ห้ามพลาด คือเช้าวันนี้พี่ก้องขบวนใหญ่มาก
อ้าวเราก็ต้องให้อ่างเปานะคะมีขบวนเพื่อจะมีขบวนรอบตลาดเลยค่ะและสองข้างทางมีประชาชนเยอะแยะมากมายเลยค่ะเดี๋ยวเราจะไปรอเชิญรับเทพเจ้าพร้อมกันนะคะซึ่งประเพณีนี้ก็จะมีการให้อ่างเปา
ใช่ครับ
แจกให้กับขบวนแห่นะคะ
ครับ
แล้วก็จะเป็นเลยขบวนที่จะแห่กันมาเพื่อให้ประชาชนทั้งหมดนี้ได้กราบขอสักการะความเป็นสิริมงคลของงานตรุษจีนนครสวรรค์ค่ะ
ใช่ฮะซึ่งงานของเรานะครับจะมีการแห่แบบนี้ครับยัน2 ทุ่มเลยนะฮะก็จะมีองค์แต่ละองค์นะครับรวมถึงเขาขบวนแห่ต่างๆนะครับ มาให้ความสุขความเป็นความปังกันครับ
อ่ะ เราไปแจกอ่างเปากันค่ะอ่างเปาลูก
อาจากนี้เลย นี่ฮะ
อ่างเปาลูก
ด้วยคร
ต่อไปัจะเป็นเจ้าพ่อกวนอูนะคะค่ะเจ้าพ่อกวนอูนะคะ
บ อ๋อ เจสเซมครับเจ้าพ่อกวนอูขอในเรื่องอะไรครับ
เกี่ยวกับเรื่องบริวารของเรามีความซื่อสัตย์ต่อเราเพราะเจ้าพ่อกวนอูเป็น เทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์นะคะเทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์
ครับ คุณผู้ชมฮะคุณผู้ชมในระหว่างที่ดูก็สามารถนะครับขอพรผ่านรายการของเราได้เลยนะฮะ
แห่งความ
มีแต่ความสุขความเจริญนะเจ้าค่ะขอให้ลูกร่ำรวยเงินทองว่าแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนนะเจ้าค่ะขอให้เจ้าเจ้าไม่ขวัญยืนค่ะจะไม่ขวัญยืนค่ะ
อันนี้ก็เรียกว่าโงหงกี
ครับ
18 สาวงามถือโงหงกี
อ๋อ
ก่อนเจ้าจะเสด็จจะต้องมีถือธงก่อนนะคะ
ครับ ครับด้านหลังผมนะครับก็คือม้าทรงขององค์เจ้าพ่อกวนอูนะครับซึ่งองค์เจ้าพ่อกวนอูเนี่ยจะเชื่อในเรื่องของนะครับ สุขภาพร่างกายนะครับแล้วก็อำนาจบารมีนะครับแล้วความซื่อสัตย์ความกตัญญูนั่นเองครับก็องค์ท่านก็จะมาให้พรนะครับในแต่ละบ้านหรือว่าแต่ละบูธนะครับที่มาจัดของในการถวายนะฮะแล้วก็ให้พรนะครับแล้วก็จะประทับตาแบบนี้ครับคุณผู้ชมนะฮะถือว่าเป็นอีกหนึ่งความเฮงความปังมากๆเลยนะครับแล้วก็งานนี้ครับความพิเศษคือแต่ละองค์นะครับก็จะผ่านบริเวณที่เราตั้งซุ้มกันแล้วก็จะมาให้พรกันถึงที่รับความเฮงรับความปังนะครับในศักราชใหม่ของศาสตร์จีนเลยครับ ครับ
เจ๊ขานี่คือพิธีอะไรต่อคะเนี่ย
ค่ะขบวนต่อไปก็จะเป็นขบวนของสมาคมส่งเสริมดนตรีเจ้าพ่อเจ้าแม่ ปากน้ำโพนะคะแ
ครับ
ค่ะ
ล้วก็ต่อจากส่งเสริมดนตรีเจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพนะคะ
ครับ
ก็จะเป็นขบวนองค์เกี้ยวเจ้าแล้ว
ครับ
เจ้าพ่อแควใหญ่เจ้าแม่หน้าผาเจ้าพ่อกวนอูเจ้าแม่สวรรค์เทพเจ้าแห่งโชคลาภนะคะอีกมากมายเลยนะคะ
ครับ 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 เจ๊เจี๊ยบครับผมถามเนี่ยครับจริงๆแล้วพิธีวันนี้ทั้งหมดเนี่ยคือพิธีอะไรครับเจ๊เจี๊ยบ
ค่ะ ค่ะ พิธีก็คือขอบคุณนะคะขอบคุณองค์เทพเจ้านะคะที่สมัยเมื่อ100 กว่าปีก่อนเกิดโรคหาระบาดใช่ไหมคะก็มีการทรงเจ้าพอทรงเจ้าแล้วก็มีใบฮูเขาเรียกใบยันนะคะมาเผาไฟแล้วก็คนกับน้ำสะอาดและดื่มกินเมื่อสมัย
ครับ
2492 93 ประมาณนั้นถ้ามาเทียบตอนนี้ก็เหมือนโควิดละ100 ปีผ่านมาพอดีเลย
ค่ะ พบกับนะคะคุณซันนะคะเจ้าของม่อนอ้วนนะคะเป็นบริษัทนำเข้าปลาแซลมอนจากนอร์เวย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเมื่อกี้ถามว่ากินปลาแซลมอนแล้วจะอ้วนไหมคือไม่อ้วนนะฮะแต่ที่มันอ้วนก็คือเจ้าม่อนนี่คือเป็นหมีใช่ไหมหมีกินปลาแล้วมันก็จะทำให้ อ้วนและที่ไม่แต่คนกินแล้วไม่อ้วนและที่สำคัญคือปลาแซลมอนที่เอามาวันนี้อ้วนอ้วนทุกตัวอ้วนอ้วนแน่นๆ
ไม่อ้วนไม่อ้วน ใช่ ค่ะของเราค่ะยอดนักชิมกับคุณวาวาและคุณน้ำค่ะ
นะมาจากนอร์เวย์
เอามาเลยไล่กันเลยค่ะ
อ่ะ ไล่กันหน่อย
เริ่มทำแซลมอนนำเข้าจากนอร์เวย์มากี่ปีแล้วคะ
ตอนนี้เข้าปีที่ 8 แล้วค่ะแซลมอนมอนอ้วนนะคะ
อืม
ถือได้ว่าเป็นผู้บุกเบิกในวงการปลาแซลมอนออนไลน์ของไทยเลยก็ว่าได้ค่ะ ที่ซันนำเข้าปลามาเองนะคะ เพื่อรักษามาตรฐานคุณภาพของปลาค่ะ เรื่องความสดสะอาดปลอดภัยตั้งแต่ต้นทางไปจนถึงปลายทางจนถึงมือผู้รับเลยค่ะ
มีกี่สาขาคะคุณซัน
ตอนนี้มี 4 สาขาค่ะ
เป็น Delivery ทั้ง4สาขาเลย
Delivery ค่ะ ไม่มีหน้าร้านนั่งทานนะคะ
ใช่อ่ะขึ้นเบอร์เลยเผื่อท่านผู้ชมกำลังทานข้าวอยู่โทรสั่งได้เลยม่อนอ้วนจริงๆแบบว่าแบบแน่นทุกตัวเลย
พี่พศ ราคาขึ้นอยู่กับแต่ละวัน
แต่ละ
ใช่
แต่ละสัปดาห์
สัปดาห์ค่ะ
เพราะว่า
นะคะอันนี้ขึ้นเบอร์
ใช่ค่ะ
เราสั่งตรงมาจากนอร์เวย์เลยเนี่ยเบอร์ขึ้นอยู่
นี่ไงพี่พศ
ใช่ค่ะ
Line @salmon_ แล้วก็ฟาร์หรือสแกน
ค่ะ
QR code หรือเบอร์โทรศัพท์ 091 878 1777 หรือ
8781777 ค่ะ
064 อะไรคะ
หรือ 0646426482 ค่ะ สามารถสั่งได้เลยนะคะ
สแกน QR code ง่ายๆ เอาด้านนี้ก่อนด้านทางด้านพ้นนี่เป็นแซลมอนเดลิเวอรี่
เอาไปเลย ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
สั่งไปที่บ้านทานได้เลย ถ้าสั่งปลาแซลมอนทั้งตัวจะได้ทั้งหมดนี่1 2 3 4 5 6 7
7
พร้อมอะไรพี่อันนี้พุงอันนี้พุง
อันนี้ท้องเขา
ท้องปลา
ท้อง
เรียกท้องฮะไม่ใช่พุงฮะ
ใช่ค่ะ
ค่ะค่ะ
อันนะฮะนั่นนี่ก็หัวกับหางเนี่ยไปตำต้มได้นะฮะเนี่ยได้ทั้งหมดนี้เลย
ค่ะ และอย่างกล่องนี้นะคะคุณคะ
กล่องนี้เป็นแซลมอน
จะเป็นเค้กแซลมอนค่ะ ด้านล่างจะเป็นข้าว ข้างบนก็จะเป็นปลาสดค่ะสำหรับเทศกาลต่างๆ
อ๋อเขาทำเหมือนเค้ก
อ๋อและอันนู้นนะคะอันนู้น
ใช่ค่ะ
อันนี้
ตัวไหนคะ
แซลมอนยำเหรอคะ
ยำปลา
ยำไทยค่ะใช่
ยำไทยๆสไตล์ไทยๆนี่กล้องทันไหมกล้อง
อ๋อ และอันนี้คะอันนี้คะ
อันนี้สลัดโลค่ะ
โอ้น่ากินหิวเลยอันนั้นไป
สลัดโลแซลมอน
ใช่
อันนั้นอะไรครับปูอัด
ปูอัดเป็นเครื่องเคียงค่ะ
เพราะว่าเป็นเครื่องเคียง
ใช่ค่ะ
โอ้ my god
และนี้ล่ะ
อันนี้จะเป็นแซลมอนถาดค่ะ ก็คือสามารถระบุได้ว่าต้องการอะไรภายใน7หลุมนี้ค่ะ
ค่ะและอันนู้นนะคะเป็นข้าวอะไรคะต่างๆ
ใช่ อันไหนคะ อันนี้จะเป็นข้าวกระเพราค่ะ
กะเพรา
แล้วก็กุ้งดองม่อนดอง แล้วก็แซลมอนโซบะค่ะ จะคล้ายๆหมี่เย็นนะคะ
เดี๋ยวเราหยิบไปให้คนชิมก่อนเขาจะได้
ยอดนักชิมยอดนักชิม ฟังและนี่บอกว่าโชยุของคุณเนี่ยเป็นสูตรเฉพาะร้านคุณเอง
บอกเราได้ว่าเป็นยังไง
ใช่ค่ะ โชยุของเรานะคะ
อ่ะ
ก็คือต้มเองทำเองค่ะ สูตรจะไม่เหมือนที่อื่นแน่นอน
ค่ะ
ครับ
ค่ะการันตีความอร่อยเลย
ไม่เหมือนคนอื่นเลยใช่ไหมคะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดก็มีให้อยากได้อะไรบอกหมดเดี๋ยวเขาจะจัดไปให้ข้าวญี่ปุ่นข้าวญี่ปุ่น
ใช่ค่ะ ข้าวญี่ปุ่นสูตรของทางร้าน
ค่ะ
นะครับสำหรับที่สั่งไปทางที่บ้านได้เลยโทร
เช่นกันนะคะ
ค่ะ
ตามเบอร์ขึ้นอยู่หน้าจอส่วนด้านนี้ใครที่จะแบบเอาไป
ค่ะ
เอา take care พวกศิลปิน
อันนี้เป็น food truck food truck food
สายวาย
ชัก
truck
สั่ง food
ใช่ค่ะ
truck ไปได้นี่เป็นชุดๆเลย
ค่ะ มีอะไรบ้างคะ food truck พูดเลยค่ะคุณคะคุณซันพูดเลย
นะ
ค่ะ
food truck นะคะของซันนะคะก็คือจะเข้าถึงกลุ่มลูกค้ามากยิ่งขึ้นนะคะ ก็คือรับออกงานนอกสถานที่ต่างๆ
ค่ะ
แต่ว่าก็จะมีลงตามคอนโดต่างๆนะคะ
ใช่
ตารางงานก็จะปรับเปลี่ยนไปทุกๆวันเลยค่ะ
มีหน้าอะไรบ้างคะคุณซันพูดเลยค่ะ
ใช่
ก็จะมีหน้าแซลมอน แซลมอนดองนะคะ กุ้งดองข้าวหน้า
แซลมอนหวานมากสดมากเอาต่อค่ะคุณซันต่อค่ะ
ค่ะ ข้าวปลาแกะนะคะจะคล้ายปลานิลแกะค่ะ แต่ว่าเป็นปลาแซลมอนแกะนะคะ มีซาซิมิ
อ่ะ
กะเพราอูด้งแซบค่ะแล้วก็เป็นสลัดปูอัดนะคะ
โอ้โห
ข้าวหน้าแซลมอนด burn ค่ะ ก็มี
กล่องมันอะไรกล่องอะไร
แล้วแต่นี้พวกสาววายทั้งหลายคุณแม่ต่างๆนานาถ้าอยากเอาไปสั่งให้ศิลปินในดวงใจทานก็เหมาไปเลยไปจอด
ใช่ค่ะเหมาทั้งคันได้เลยค่ะ
ใช่ไปจอดอยู่ในเวลาเขาไปทำถ่ายละครถ่ายอะไรก็เหมาไปวางไว้ได้เลยแซลมอนอ้วนนี่แบบดูดีและดูแพงและที่สำคัญคืออร่อยเนื้อหวานเนื้อแน่น
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
โทรไปเลยนี่อย่านั่ง
อร่อยไหมคะ
โทรเบอร์อะไรบอกคุณนันเบอร์อะไรอย่าช้า
เฉยๆฮะ
สามารถ add ไลน์ได้นะคะที่ไลน์ @salmon_farm หรือว่าโทร 0918781777 ค่ะ หรือว่า 0646426482 นะคะ
กินปลาไม่อ้วนโปรตีนทั้งนั้นมีคุณประโยชน์
อ่ะ ถามข้างหลังว่าไงคะคุณกวาคะ คุณหวานรสชาติยังไงบ้างคะคุณหวานบอกเลยค่ะ
แซลมอนคือดีมาก คือเนื้อสดมาก คือกินแล้วแบบว่าเด้งดึงดึงแม่คืออร่อยมากแต่โชยุเขาคือทำเองเลย
ค่ะ
ใช
ใช่ค่ะ
่
มันไม่เหมือนร้านอื่น มันดีมันกลมกล่อม
รสมากไหมคะคุณหวาน
เลิศมากคุณแม่
อันนั้นคือของคุณหวานนะอร่อยจนต้องอะไรคะ
กราบค่ะ
มาต่อคุณน้ำค่ะ
คุณน้ำ
นี่น้ำลองกินปูอัดปวดดีมากเหมือนกินรสชาติเดียวกันของเกาหลีเลยอะ
อ๋อ
ใช่ค่ะเกรด
คุณภาพดีมากเลยอะ
แต่เขาขายแซลมอนนะคะ
พรีเมียมเลยค่ะ <laughs>
ให้ชมแซลมอนนะ
แล้วแซลมอนเป็นไงบ้างคะ
แต่ว่าน้ำกินแล้วเต็มคำชิ้นใหญ่เต็มคำเนี่ยฮะ
หยิบเลยจิ้มนิ้ว
หนาๆเลยหนาๆเลยฮะ
แน่นๆ ไม่ใช่ปลาปลอมด้วยนะเพราะคนส่วนใหญ่เอาปลาแซลมอนปลอมมาขายแต่มอนอ้วนนี่ของแท้แน่นอน
หนาๆเลย
ของไม่ดีของไม่ดีอย่าไปกินนะคะมีพยาธินะคะของเราจากนอร์เวย์ไม่มีพยาธิของดีค่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ให้คุณน้ำค่ะเป็นข้าวหน้าอะไรคะคุณจันคะ
ข้าวปลาแซลมอนทอดน้ำปลาค่ะ
ข้าวหน้าปลามอนย่าง
อ่ะ
แซลมอนทอดน้ำปลา
ให้คุณหมอหวานนี่กันเป็นข้าวหน้าแซลมอนเลยคะ
แซลมอนดองค่ะข้าวหน้าแซลมอนดองค่ะ
เอาไหมคะ นี่ค่ะ
นอกจากจะให้แล้วเอากลับบ้านไปต้มได้ด้วยนะ
รู้ว่าหิว โอ
ต้มปลา
ใช่
้
แซลมอนซีอิ๊วไง
ค่ะ
อ่ะพูดต่อกับคุณซันค่ะคุณซันเปิดได้กี่โมงกี่โมงเวลาสั่งคะคุณซัน
ค่ะตอนนี้นะคะก็คือสามารถสั่งได้ตั้งแต่ 10 โมงจนถึง 3 ทุ่มครึ่งนะคะบริการจัดส่งทั่วประเทศถึงหน้าบ้านเลยนะคะ
โอ้
ใช่แล้วโทรไปเลยเบอร์นี้เนี่ย
โทรเบอร์อะไรคะคุณ
ค่ะ
ขึ้นหน้าจอ
ซันเชิญเบอร์อะไรคะ
ค่ะโทรได้เลยนะคะ 0918781777 ค่ะหรือว่า add ไลน์นะคะสอบถามต่างๆได้นะคะได้ที่ @salmon_farm ค่ะ
ไม่แพงอย่างที่คิด
ใช่ค่ะ
นะและแซลมอนแท้จากนอร์เวย์ด้วย
การันตีคุณภาพเลยค่ะ
อันนี้แซลมอนอะไรคะอันนี้
อันนี้วูด้งแซบค่ะกะเพราวูด้งแซบค่ะ
อูด้งแซ่บ อ๋อกะเพราอูด้งแซ่บนะคะนี่ ตายแล้วน่ากินมากเลย
นี่แซลมอนกินกับ
พี่พศลองกินแซลมอนนี่ค่ะพี่พศ
น้ำทะเลเอ้ยไม่ใช่น้ำทะเลน้ำจิ้มซีฟู้ด แซลมอนกินกับน้ำทะเล
อร่อยไหมคะ
เขากินไอ้นี่ดีกว่าเขาขายแซลมอนจะกินปูอัดเหรอ
ได้
อร่อยมาก
ปูอัดเป็นเครื่องเคียงนะ
อร่อยมาก
แซ่บไหมคะ
เนื้อปลาแซลมอนเขาไม่คาวเลยอ่ะ
อัน
อร่อยอ่ะ
ใหญ่มากดีมาก
เดี๋ยวขอลองกินเนื้อปลาแซลมอนอีกทีที่เมื่อกี้กินไปแล้วสองชิ้นไม่รู้สึก
แล้วรสน้ำจิ้มเขาแบบว่าโอ้โหไม่ต้องจัดรายการแล้วกินดีกว่า
ไหนดูสิครับนี่ อย่าลองกินพุงปลาแซลมอนหน่อยพุงปลาแซลมอนนี้ใช่ไหมครับพี่พศ อย่างนี้ใช่ไหมครับน้องซัน
ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมสั่งเลยอร่อยจริงๆ
เนี่ย เบอร์อะไรเบอร์อะไรพูดเบอร์อีกทีเบอร์อะไรเบอร์ค่ะ
สั่งได้เลยนะคะที่ 0918781777 ค่ะหรือว่า add ไลน์ได้เลยนะคะที่ไลน์
ข้าวญี่ปุ่นโอ้ยเขามีปลาหมึกอะไรเนี่ยปลาหมึกอะไรอ่ะ
@salmon_farm ค่ะ
นี่พุง
ทาโกะวาซาบิค่ะ
โอ้
ปลาหมึกบอกตาตะเปะให้
พุงปลาเลิศมาก
นักชิมกิน อย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน
อ่ะพูดที่ข้าวกล่องเป็นข้าวกล่องอร่อยไหมข้าวกล่องพูดถึงข้าวกล่องสิน้องน้ำพูดถึงข้าวกล่อง
เมื่อกี้แอบชิมของน้ำแล้วคืออร่อยมากคือมันกลมกล่อมมาเมื่อกี้แล้วมันแบบเข้ากันคุณแม่แล้วคือปลาคือทอดก็คือแบบไม่แบบว่าแห้งเกินกินได้แบบเนื้อแบบจุยซี่มาก
อ่ะคุณน้ำพูดหน่อยค่ะคุณน้ำ
ถ้า วาซาบิดีเอาไว้ตัดเลี่ยนได้เลยไม่ฉุนไม่หืนปลาหมึกกรุบ
โอ้
กรุบๆเลยฮะ
กรุบกรุบเลยอ่ะพี่พศรสชาติคุณพศรสชาติเป็นไงพี่พศ
ใช่
ชอบยำไทยๆแซลมอนยำไทยแบบว่ารสชาติเป็นไทยๆแล้วที่สำคัญเคยกินแซลมอนมาแล้วเหม็นคาวมากแต่อันนี้ไม่มีกลิ่นอะไรเลย นุ่มลิ้นไปหมด
อ่ะคุณตามมาลองกินนี่สิคุณตามมา นี่คืออะไรฮะ
แล้วจะเดินไปเดินมาทำไมเนี่ยคะ
สลัดโลค่ะ
สลัดโล
สลัดโลแซลมอนค่ะ
สลัดโลเนี่ยสลัดโลแซลมอนเนี่ย อุ้ยน้ำจิ้มคุณมีไข่
มีไข่กุ้งด้วยค่ะ
อุ้ยท่านผู้ชม
นี่เป็น signature เลยนะคะ
กล้องไม่ทัน อุ้ยนี่ไม่ใช่ ข้าวกุ้งดองนี่ท่านผู้ชมเห็นป่ะกุ้งดองกินได้เลยมีพริกมีกระเทียมพร้อมอันนี้
ใช่ค่ะ
สั่งแพงไหมไม่แพงนะ
ไม่แพงเลยค่ะ
อยากรู้ก็โทรไปเลย
คุณภาพเลยค่ะ
อร่อย
ซอสอร่อยมาก
เช็ดปากหน่อยไหม
โอ้เลยนะ
โทรเบอร์ 0918781777
ซอสอร่อยมากซอสอร่อยมาก
ฉันไม่อยากเดินใกล้พิธีกรคู่เลยอ่ะ
ซอสเลิศมาก
ปากเปิดเลอะไปหมด ดูเหมือนหิวอ่ะทุกคนทางบ้านก็หิวนะฮะโทรไปเลยนะฮะ
อ่ะคุณซันคะเรามี4 สาขาเดลิเวอรี่
ใช่
ย้ำอีกทีหนึ่งอ่ะสามารถสั่งได้เลยตั้งแต่ตอนเช้าจนถึงตอนเย็นนะคะเราเริ่มสาระแล้วนะคะโทรได้เลยนะคะที่หมายเลขนี้ค่ะ091
878 1777
หรือ
ว่า 064-642-6482 นะคะ
หรือสแกน QR code ก็ได้และก็ได้บอกก่อนแซลมอนพี่แซลมอนดีไหมคะ
ดีมากเฮ้ยกะเพราแซลมอน
กระเพราแซลมอนแซ่บ
very good มากค่ะเอาละค่ะวันนี้ขอบคุณคุณซันมากๆเลยจากร้านม่อนอ้วนนะคะ เราทุกคนทั้งสี่คนบอกว่าอร่อยจนต้องกราบค่ะ
เอ๊ะคุณซันนี่เป็นดาราแล้วป่ะเนี่ย
เหมือนไหม
เหมือนเลย
สวยมาก
สวยไปกล้องเยอะเลยเอาวันนี้หมดเวลาแล้ว <laughs> อย่าลืมแซลมอนอ้วนนะครับเอ้ยแซลมอนอ้วน
ม่อนอ้วนม่อนอ้วน
ม่อนอ้วนโทรไปเลยที่เบอร์ขึ้นอยู่หน้าจอยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยวันนี้เรา3คน6คน5คนลาไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะเจอกันจันทร์ค่ะ